this is

เจอรักความรักดีๆใช่ป่ะในวันนี้ใครมากับแฟนบ้างไหมครับโอ้โหใครส่งเสียงที่ขอให้มีแฟนกลับบ้านหน่อยเริ่มมาใครขอเสียงที่ขอให้รวยอีกครับโอ้โหเก่งมากทุกทีนะครับตรงนี้มีน้ำให้ดื่มเลยเป็นไงครับวันนี้อากาศ ยังไม่ไม่ได้ร้อนมากผมรู้สึกว่ามันมีลมอ่อน,นใช่ไหมทุกคนบอกว่าโอ้โหลมตอนไหน <laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่โอเคเดินหายอยู่ขออนุญาตนะครับ <laughs> สุดชื่นในถุงที่วางแบงค์เอมนี่มันสดชื่อน่างนี่เองพ <laughs> อกันหรือยังครับ ่นยผมว่าหลายๆคนคงฟังเพลงแบบว่า k p อ p กันมาใช่ไหมนผมขอมาเป็น K-pop สักวันหนึ่งครเลที่ดนแน้องมีแฟนของกัเสซฟวินีหครับ วันนี้ผมขอร้องเพลงของพี่จองกุ๊กหน่อยดีกว่า

it's why not am I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday, week. Every hour, every minute, every second, you don't live the minute. Better come and hit your goals Jump in the Going mm -hmm. oh, to oh, the center, we ain't no Seven week, machine the and say Come baby, let me What you are, you match your vibe Hit me up with a shot, just slide You make my feel like my chitty, Got you Let's live it, yeah! Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Wednesday Thursday, Friday. Every week, every day. Lucky, girl. She got me carried to the point I do. She kick you out when you ever, ever blue. But uh, you tell me what you do. Yeah. And know you talking, about, talking about a city. I hear you wings about the that you are And now you don't know how you keep your business clean. jumping out of the road. ไหนใครยังไม่เหนื่อยขอเสียงหน่อยได้ไหมเติมต่อไปนะครับเป็นเพดิงจาเสิร์ฟี่สองคนเป็นอะไรครับพอไปเนี่ย พอดีว่าไม่ได้มาเข้าดาวคนเดียวครับละลากันเลยครับจะหมดห่าเสื้อแบบจะหมดจะเริ่มเพลงนี่คือพอเข้มขัดเอ้ยมีอะไรเนี่ยเราดีเลยนะครัแฟนคลับฝั่งนู้นแล้วสวัสดีแฟนคลับฝั่งนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคชุดมันต้องเป็นสีเงินด้วยกัน อนรับเข้าปีเงินปีทองดีไหมครับดีโอเคดีนะเป็นปีเงินปีทองไม่ใช่สะดวกไหมสะดวกใจถอดไหมโอ้โหแต่ว่าของคุณมันเป็นแขนท่านไงคุณจะถอดเัยไหมวะคุณเอนนี้แบงเดียว เดี๋ยวใส่ให้พี่ดูหน่อย่ตรงข้างหลังเนาะตรงนี้เขินเกินเป็นไงทุกคนยังไหวกันอยู่ไหมถ้าไหวใช้กับน้องเพลงนี้ด้วยไหมซ้อมกันแต่ดึงแต่ดึงแต่ดึงต้เหนียคคิิงเพื่อใช้อุนไปิแต่ดึงแต่ดึงแตดึงต้ ตาดึงตาดึงตาดึงตึงตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึงรอบดินสองตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงคนฉชนที่ส่งไปสุดท้ายตาดึงตาดึงตาดงตึงว้าด Let's go ซูง่ชัดไหมครับเนี่ยชัดมาอ่าเดีวขอซับเนื้อกันนะครับ กันว่าวันแบงคนะวันแบงครอบจ้าอุอบรอดแฮปปี้นิวเอียร์โอเคใครพูดบทต่อไปนี้นะฮะขอใร่ำขอใรวยขอให้มีแฟนที่ดีในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า <c oughs> Who say that three face I wish that you're gonna get like great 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 soulmate and get more wish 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 ข <c oughs> <c oughs> อ,อถ่ายภาพนิ่งก่อน oh, โอ้โหพีาา่รู้ป่ะน้ำหนัก

ก็ผมเชื่อว่าปีนี้นะครับจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆไม่ใช่แค่ของผมที่เป็นศิลปินด้วยแต่ว่าจะเป็นคนดูแฟนคลับเลยครับหรือว่าลูกค้าทุกท่านที่มาเชียร์ที่นี่ฮะหวังว่าปีนี้จะเป็นอีกปีที่น่าจดจําในการก้าวข้ามปี24ไปปี25ครับกับวันแรกข้อกับพวกเราครับอยากจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขมากเลยครับจริงๆต้องขอบคุณทางวันแรกมากเลยครับเพราะว่าจากงานยิ่งใหญ่มาก อย่างที่พี่เขาบอกคื่อผมว่ามันอลังการมากเลยครับอยู่อยู่ท่ามกลางแบบว่าในเมืองอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เห็นทุแล้วก็มาเขาดาวร่วมกับทุกคนก็หวังว่าจะเปิดปีแบบปังๆ2025เหมือนที่วันแรกเข้าวันนี้ครับโอเคขอบคุณมากเอาล่ะนะครับนวัสนีครขอบคุณทุกท่านนะฮัปปี้วีดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณยุบอนด้วยนะครับโอ้โห เป็นความสุขแรกของปีนี้ที่ทุกคนได้รับไปจากวันแปค์มากเลยนะคะครับโอเคฮนะเดี๋ยวเชิญพี่เนะครับครับขอได้ไล่ก่อนได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะถ่ายรูปสวยๆก็ยังถ่ายได้อยู่นะครับใช่แล้วสบายต้องชมอะไรครับอะไรครับจีจ เราไม่ได้ทีมงานขอขออนุญาตนีเดนึงนลฮะพีโรเกตมาเร็วโอเคเลยค่ะหนึ่งสองสามแฮปปี้ยูยีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โห้องวกนด้วยนะคะม่คเบินะคะช็อตนี้ไม่มีเราไม่ได้เลยนะฮะพีโรเกตมา